ง่าย
มันจะดีเหรอคะ นภาเกรงใจพี่โรจน์อะค่ะ
ใช้แม่เบิ่งเบิ่งล่ะฟัน ใช้แล้ว ฟันน้ำนมบ่ ฟันมัน
เป็นวันเกิดเพื่อนสนิทของ
โอ้ย เอา บาดเดียว เอาดึง ดึง
เอ้ยมันจะ
ฮะ ออกยัง ออกยัง ไสฟัน
เออเจ็บ
อ้า เออ อืม เออ <laughs> ใส่โยกเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใด มันสิออกยัง เออ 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 อืม ออกยัง ก็บ่ออกจักเทื่อเฮ้ย
มันเจ็บ
อืม
เออ เออ
อืม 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 เอาออกเร็วๆ
มันต้องหา
มันสิออกได้บ่ล่ะนะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ปุด
เออ
เออ
ให้คุณหมอเอาออกให้คราวเดียว หือ
แอะ
ไปหาคุณหมอบ่มื้ออื่น
อืม
คุณหมอปิดออกคราวเดียว
ปิด
อืม
แต่เจ็บ
บ่เจ็บ คุณหมอเฮ็ดเบา มือเบาจะตาย
อืม
มันจะออกยัง
ผามีผาอยู่บ่
<laughs> ฮะ <laughs> อ้าว ไปหาคุณหมอนั่นแป๊บเดียว บ่ต้องมาคุมเอาออกเองดอก ใส่เบิ่งให้แม่เบิ่งก่อน โอ้ย มันออกแล้วตัวนี้ ใส่เบิ่ง
เจ็บ
โอ้ย มันสิออกแล้ว
เป็นไงบ้างลูกวันนี้ ดูหนังสนุกไหม
นี่มันสิออกแล้ว สิออกแล้ว
ดีแล้ว ได้เปิดหูเปิดตาเสียบ้างก็ดี เออ ดีพระโรจน์ นี่ก็เย็นแล้ว จะอยู่กินข้าวกินปลาด้วยกันก่อนสิ
สิคุมเอาออกจนได้บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ผมต้องแวะกลับไปช่วยงานคุณพ่อ
เจ็บบ่
ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไร งั้นไว้โอกาสหน้า
หือ
ได้เลยครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะไม่พลาดแน่ๆ ครับ
ให้คุณหมอเอาออกให้แป๊บเดียวนะ มื้ออื่นไปบ่
ขอบคุณครับคุณน้า
หือ ไปบ่มื้ออื่น
พี่ไปนะ
เจ็บมากๆ
ว่าที่ลูกเขยพ่อเป็นไงบ้าง
ว่าที่ลูกเขยอะไรกันล่ะคะคุณพ่อ
โอ้ย
พูดอะไรก็ไม่รู้
ออกแล้วบ่
อยู่คือเก่า แค่เลือดออกนิดนึง
<laughs>
จัง
โอ้
ออกแล้วค่ะทุกคน นี่ ปวดมากมาก ปวด บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย